ก็คือมาดูแลในเรื่องของการรักษาราสีชมพู
อ่า ค่ะ อืม
และทีนี้ก็ ป้าแอ๋วกับน้องก็สนิทคุ้นเคยกันเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ได้แนะนำให้น้องใช้ เพราะว่าแปลงที่บ้านเนาะมันป่วยมากแล้วซึ่งแปลงนี้น้องก็บอกว่าป่วย
อืม อืม
ไม่ไม่แพ้กับแปลงแปลงนั้นเลยนะคะ
อันนี้คือเราจะเห็นว่าร่องรอยเขายังอยู่เนาะที่
อืม
ใช่ค่ะ
ที่โคนต้นที่เป็นสีสีนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีร่องรอยเหลือเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แต่นี้จากที่เริ่มใช้อ่ะน้องติ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
หนูเริ่มใช้ตั้งแต่ตัดผลไม้ปีที่แล้ว เริ่มต้นประมาณมิถุนาค่ะ
มิถุนาปีหกสี่นะคะที่เริ่มใช้
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเห็นว่าสภาพต้นก็คือมันไม่ไหวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าคือโอ้โหแย่มากเลยหนักมากอ่ะ
มันหนักมากใบเบยอะไรคือหนัก
แล้วปีที่แล้วให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะใช้
มากเลยค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ได้ประมาณแปลงเนี้ยตีไว้ประมาณสี่ตันนะคะ
ค่ะ
แต่ปีนี้หนูตีไว้เจ็ดถึงแปดตัน
ไม่เอาสิบ
เท่าตัวเลยนะ
เท่าเอาเท่าเลยเพราะว่า
ไม่เขาถ่อมตัวใช่ไหมไม่
ใช่
ไม่เอาสิบ
สิบก็ไม่สิบนี่ใช่ไหม
ยัง
อ่าคือปีที่แล้วคือสี่ตัน
ค่ะสี่ตัน
สี่ตันนี่คือหมอนทองหนึ่งร้อยยี่สิบต้นเนี่ยนะ
ค่ะ แต่มันยังได้ผลไม่เต็มที่อะค่ะ ยังได้ผลอยู่ประมาณสี่ถึงห้าสิบต้น
ก็คือสภาพต้นมันไม่สมบูรณ์
ไม่เออค่ะ ไม่ใช่แบบนี้
อ่าโอเค
<laughs> เลยปีนี้เลยคิดว่าน่าจะได้หนึ่งเท่าตัว เพราะว่าคนที่เขาเคยเคยใช้ก่อนเขาบอกว่าตีไปเลยหนึ่งเท่าตัวเขาเขาลองมาแล้วเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
นับลูกแล้ว อ๋อ อืม แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นคือนับลูกแล้วด้วยนับลูกด้วยป่ะคะหรือประมาณการ
ยังไม่ได้นับเลยค่ะเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเราเราแต่งไหมคะที่ที่ต้นเต็มต้นเลยแบบเนี้ยแต่งไหมคะ
แต่งแล้วค่ะอันนี้แต่งขาดละ
โอ้หลายสิบนะ
<laughs> แต่งขาดแล้วค่ะเนี่ย
คือจากทุเรียนป่วยแล้วก็ มาขนาดนี้ก็คือกล้าทิ้งเลยกล้าให้ลูกขนาดนี้เลย
ทิ้งเลย ค่ะ
อันนี้กี่ปีคะเนี่ยต้นที่อยู่เนี่ย
ต้นนี้อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดปีได้อะค่ะเนี่ย
งั้นงั้นคือเอ่อทุเรียนที่ให้ผลผลิตก็คืออยู่ที่หกเจ็ดปี
ยัง ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ประมาณกี่ต้นนะคะตอนนี้ที่ให้ผลผลิตได้จริงๆห้าสิบต้น
อยู่ที่เนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบต้น
แล้วก็ที่
พวงมณีสิบต้น
พวงมณีสิบต้น
ค่ะพวงมณีเขาเต็มอยู่แล้วเขาต้นใหญ่
คนที่มาเห็นแบบเนี้ยเห็นความแตกต่างเนี่ย ที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับ จากเดิมจากวันนี้เนี่ยมีคนเขามาว่ายังไงบ้างมีเขา
ใช่ เขาบอกว่าทำไมทำทุเรียนได้ขนาดนี้ ปีที่แล้วไม่ใช่แบบนี้
อืม
อย่างสวนข้างๆ
อ๋อ
คือเขาก็สนใจนะคะแต่ทีนี้เขามียาเก่าอยู่
อืม
อืม
เขาอยากจะใช้ให้หมดไม่งั้นเขาจะเอาไปไหน เขาก็ว่าอย่างนี้บอกปีหน้าเขาเขาจะลองใช้ดู เขาก็มาดูนะเขาบอกถามว่าเราใช้แค่นี้จริงๆเหรอบอกใช้แค่นี้จริงๆ
อืม อืม
เออเขาเขาใช้ยังไงเขาถึงทำแบบนี้
<laughs> เขาเขาผสมยาเหมือนแบบพวกฮอร์โมนอะอย่างเดียวนะแปดแปดเจ็ดแปด
ค่ะ
แปดตัว
ตัว จริงๆค่ะเขาใช้อย่างนั้นจริงๆใช่ค่ะหนูก็ใช้แบบนั้นอย่างบำรุงลูกเนี้ยต้องอย่างน้อยก็ต้องสามตัวขึ้นไป
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนเราก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันไหมคะ เออ
อืม
อ๋อคือก่อนจะมาเจอคู่หูเราเนี่ยเราก็ใช้เจ็ดแปดตัวเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้อะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ใช้แค่เนี้ยแล้วก็บวกค่ายาแมลงนิดหน่อย
คู่หูเนี่ย
<laughs> ใช้คู่หูสอง
อืม
อ๋อ
ตัว
นั่นหมายถึงว่าการลดต้นทุนเราก็ช่วยได้เลยใช่ไหมคะ
เยอะค่ะ ช่วยได้เยอะค่ะ
ในส่วนของใบเนี่ยความชัดเจนไม่ว่าจะต้นหรือใบเนี่ย อันนี้น้องติ่งลองบอกว่าน้องติ่งการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้เนี่ย จากที่เราสังเกตจากจันการใช้ครั้งแรกเลยอะน้องติ่งรู้สึกยังไงบ้างหรือเป็นยังไง
ใบทีแรกมันจะออกเหลืองๆพอหนูมาใช้มันก็เริ่มเขียวเริ่มเขียวเริ่มดำก็ยังคุยกับแฟนว่าเออมันมันน่าจะเป็นที่ยาแล้วแหละอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เราก็ใส่ปุ๋ยก็มันไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะก็ปุ๋ยอ่ะหนูก็ว่าเออน่าจะเป็นที่ยาตัวเนี้ยแล้วเขาก็แนะนำว่าถ้านั่นอ่ะยิงไปที่ลูกเลยลูกโตแน่นอนหนูก็เนี่ยก็ใช้หนูก็ว่ามันมันโตขึ้นนะคะใช่ค่ะแล้วเขาก็แนะนำว่าให้ใช้อันเนี้ยอย่าไปรวมกับยาฆ่าแมลงเขาบอกจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ คือพ่นลูกเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่รวมได้แต่ว่าเขาว่ามันจะอยู่ที่
อ๋อ อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมก็คือคุณภาพ <chuckles>
แล้วหนูก็ว่าเออเราพ่นเองอ่ะก็เอาเสี่ยงก็เสี่ยง
อ่า ก็คือทุ่มทุนสร้างไปเลย
เดินสองรอบ
<chuckles> คือจัดเต็มไปเลยใช่ไหม
ใช่ไหนๆเราแล้วเราก็เห็นผลแล้วว่ามันดีขึ้นเยอะอ่ะ
<chuckles> อืม
ใครมาเห็นเขาก็บอกเออทุเรียนปีนี้ดีขึ้นมากๆ
แล้วจากต้นที่มันป่วยหรือที่มันมีอาการมันอาจจะที่ผ่านมาคือมันมีการแฉะอะไรของมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
อ๋อหนูพ่นยังไงอะคะ
หนูพ่นใส่ถังสะพายอะผสมสองตัวเนี้ยค่ะแล้วก็พ่นเลย
ค่ะ ความเข้มข้นล่ะคะ
ผสมเท่ากับอันเนี้ยค่ะนี้สองร้อยอันนี้ก็สิบสิบห้าสิบห้าช้อนหนูผสมถังสองร้อยไง
อ่า อ๋อถังหนึ่งถังสองร้อย
อืมอืม
อืมอืม
ใช้อัตราส่วนเท่ากัน
อ๋อ
กับที่เอามาพ่น
แล้วก็คือทั้งใบทั้งต้นคือใช้ความเข้มข้นเท่ากันเลย
ใช้ตัวนี้ ค่ะใช้ความเข้มข้นเท่ากัน
แล้วแล้วฉีดล่ะคะ ฉีดกี่วันครั้งอะคะ
ก็เนี้ยสิบวัน
สิบวันครั้ง
ค่ะสิบวันครั้ง
อ่า แล้วก็ช่วงที่รัดอ่อนมีไหมอะที่สวนเนี้ย
ก็เนี่ยมันก็รัดอยู่หนูก็พ่นปกติแบบนี้ค่ะสิบวันมันก็ไม่มีปัญหาที่แบบเคยถามพี่เจี๊ยบว่าถ้ามันร่วงเยอะพี่เจี๊ยบบอกว่าให้ใส่หนึ่งเท่าตัวยังไม่ได้เคยใช้สูตรนั้นเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ก็คือก็ยังไม่ร่วงเลย
บอกตรงๆยังไม่ร่วง
ใช่
มีแต่ที่เราเห็นนี่คือเราแต่งออกแค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะชาหนูแต่งออกที่มันเนี่ย
อ๋อ ก็คือก็ยังอยู่ของเขาเต็มที่เลยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วตอนนี้เดี๋ยวพี่ถามนิดนึง พอดีว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวสวนทุเรียนอ่ะเหมือนกับหนูเองหนูก็จะได้ยินเนาะที่คุณพ่อคุณแม่บอกมาอะไรเงี้ย คือการที่ทำทุเรียนหลายรุ่นแล้วอยู่ในต้นเดียวกันเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยจะมีปัญหามากแล้วเขาก็จะไม่ค่อยเก็บเนาะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่
เขาก็จะตัดทิ้ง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 
เขาจะให้เอาไว้รุ่นเดียว
อ่าเขาจะไว้รุ่นเดียวแต่เนี้ยเมื่อกี้ที่เดินดูเนี่ยคือเห็นมันมีหลายรุ่นมากเลย
ใช่บาง
ตั้งแต่ลูกขนาดนี้เป็นลูกนั้นลูกขนาดนั้นประมาณสามสามรุ่นได้
<laughs> ค่ะ สามรุ่นก็มีค่ะบางต้นสามรุ่นค่ะ
อ่าในต้นเดียวเป็นยังไงบ้างอะคะรู้สึกว่ามัน
มันก็โตทันกันนะหนูก็มันไม่ยุ่งยากอะธรรมดามันจะต้องแพ้กันแล้วมันก็จะต้องร่วงแต่นี่คือเขาก็ไม่ร่วงไม่อะไรเขาก็โตของเขาปกติ
ยุ่งยากไหม อ่า แล้วก็เก็บหมดเลย
เก็บหมดเลย
<chuckles> จะกี่รุ่นคือเก็บหมด
<laughs> ของเรามันน้อยต้นไงครับพี่ก็เลยคิดว่าอ่ะได้รุ่นไหนเราก็มียาตัวเนี้ยก็ว่าดีแล้วอ่ะก็เลยลองเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พวงมณีหนูก็สามรุ่นเลยนะ
อืม อืม
<laughs> ก็ก็ไม่ร่วงแล้วเขาก็โต
ไม่ ไม่มีการแพ้กันไม่มีการถีบกันเลย
ใช่ค่ะค่ะ
ที่นี่ที่นี่หนูทำสารไหมคะโฉบสารทำสารไหมคะ
ที่นี่เหรอคะทำค่ะ
ค่ะ อ๋อทำ
ทำค่ะทำสาร
ตอนนี้ตอนตอนที่
หนูยังไม่กล้าเสี่ยงพี่เจี๊ยบเขาบอกว่าไม่ต้องทำ <laughs> ให้พ่นไปเลยหนูก็กลัวแบบเออแล้วถ้ามันไม่ออกเราเพิ่งใช้ปีแรกอะเนาะก็บอก
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ่า
อืม
แล้วถ้าไม่ออกอะ
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้า
แต่หนูทำที่เนี่ยทำห้าร้อยนะแต่สวนสวนของเพื่อนทำเจ็ดร้อยก็ออกเหมือนกัน
อืม
เออแต่ของเราก็มันยัง
อ๋อ
drop ต้นให้ไม่ให้เป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้แล้วได้ใช้คู่หูแบบเข้มข้นสูงฉีดใต้กิ่งอะไรเงี้ยได้ได้ใช้ไหมคะ
ใช้ค่ะ
อ๋อก็ต้องใช้เหมือนกันคือตัวช่วยในการเปิดตาดอกเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะหนูก็โทรปรึกษาพี่เจี๊ยบเขานั่นแหละ
อ๋อ เป็นเพราะอะไรถึงแม่บอกไม่ต้องทำสารเป็นเพราะอะไรคะ
อืมก็จากที่มีประสบการณ์มานะคะ
อืม
ก็ถ้าเราสะสมอาหารตั้งแต่ช่วงทำใบมาเนี่ยถ้าต้นสมบูรณ์ใบพร้อมต้นมีกำลังเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ทุกอย่างพร้อมใต้กิ่งเราก็สังเกตท้องกิ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็แค่พ่นดึงดอกด้วยชุดคู่หูสองเท่า
ค่ะ
อ๋อ
คือมีหลายๆสวนที่เป็นแปลงที่ไม่ได้ทำสารเลย
อืม
ใครที่ใช้ผ่านในช่วงปีแรกไปเนี่ย ปีสองปีสามมาเนี่ยแทบไม่ได้ทำทำสารกันเลยนะคะ
อืม
แต่ทีนี้อย่างกับของน้องติ่งเนี่ยก็คือเขาเพิ่งใช้ปีแรก
อืม
นะคะ ก็เพิ่งเริ่มใช้เมื่อเดือนมิถุนาปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอาจจะยัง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 อยู่ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เห็นชัดเจนที่ที่วันเนี้ยที่พาเข้ามานะคะ ก็คือว่าหนึ่งเลยเนี่ยสวนน้องโทรมมากๆโทรมถึงขนาดว่าคิดว่าไม่น่าจะมีผลผลิตต่อเนาะในในช่วงที่เราเห็นแปลงแปลงข้างนอกกัน
อืม อืม อ๋อ
ได้ฟังคำบอกเล่าจากน้องว่าแปลงเนี้ยก็โทรมเหมือนข้างนอกเลยพี่แต่ว่าข้างในเนี่ยสวยมาก
อืม อืม
แล้วก็มีการส่งรูปส่งอะไรให้กันดู เออแต่ถ้าพอเข้ามาเนี่ยก็ไม่ผิดหวังจริง
อืม
สวย
อืม
ใบทุกอย่างพร้อมใบเขียวดำเงาหมดเลยนะคะ และที่สำคัญมังคุดก็สวย
ใช่
นะ จากที่เราเดินเดินดูเนี่ยมังคุดไม่มีผิวเสียเลย
อืม
นะคะ แล้วโตเสมอแล้วเมื่อกี้เดินเดินเนี่ยเจอไฟเลี้ยวด้วยไฟเลี้ยวก็ลูกโตเสมอ
อืม อ่า
อืม
แล้วมังคุดเนี่ยปีที่แล้วเป็นไงบ้างอะคะเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่า
ปีที่แล้วไม่ค่อยดกเลยค่ะ
อ๋อไม่ค่อยดกแล้วก็
ไม่ค่อยดก
ช่วงระยะช่วงเดือนเนี้ยมังคุดปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงคะลูกลูกใหญ่ลูกเล็กเป็นยังไงบ้าง
ปีที่แล้วมังคุดเราเริ่มเก็บประมาณเดือนเมษา
อ๋อ
ปีหนูแต่ว่าปีนี้เร็วกว่านะคะสิ้นเดือนนี้เริ่มเริ่มจะมีเก็บแล้วนะคะ
เพราะปีนี้ใกล้แล้วใช่ไหมคะอ๋อเพราะเห็นว่าลูกใหญ่แล้วเหมือนกันเนาะ
ค่ะสิ้นเดือนนี้มีมีเก็บแต่ไหม
แต่ผิวเขาสวยมากเลยอะใช้อะไรบ้างป่ะคะใช้อะไรบ้างไหม
ค่ะ ก็หนูใช้ยาฆ่าเพลี้ยธรรมดาค่ะบาไซเปอร์แล้วก็คู่เนี้ย
อ๋อ
อยู่แค่เนี้ยมังคุดจะใช้อยู่แค่สามอย่าง
ณวันนี้ที่เรามาดูอยู่เนาะทั้งใบก็สวย
ไม่มีเสียเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผิวดีมาก
ใบดำใบดีมาก
อ่าใบก็สวยแต่เข้ามาในเนี้ยคือสวนทั้งสวนบอกได้เลยค่ะว่าคือสวยอ่ะแต่ลำต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าอาจจะมีสีแต้มนะคะแต่ข้างบนเนี่ยโอ้โหลูกเยอะแยะเต็มไปหมด
ค่ะ
ไอ้ไอ้ที่สีแต้มนี่
เลย
บางทีใช่
ไม่ใช่ว่ามีแผลนะคะไม่ป่วยเขาก็ทากันไว้เฉยๆ
บางที เขา ขูดตะไคร่ออกอะค่ะ
ค่ะ
อืมทากัน
แล้วก็ทา
แล้วก็ทากันเนาะ
ทากันเอาไว้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าใบเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็บางต้นก็คือติดลูกยังเล็กอยู่ก็มี
ใช่ค่ะ
หลายๆต้นก็คือลูกใกล้ละใกล้จะเก็บแล้วใช่ไหมคะรุ่นที่หนึ่ง
ค่ะ รุ่นที่หนึ่งก็อยู่ประมาณวันที่สิบห้าเมษายนเนี่ย
อันนี้ เออก็ได้ตัดละ
ค่ะพวงมณีก็อยู่ประมาณวันที่ห้าถึงวันที่สิบ
อืม
เนี่ยค่ะอีกไม่กี่วันละ
น้องน้องติ่งบอกว่าคาดไว้ว่าจะประมาณแปดตัน
มีมีคนจองหรือยังอ่ะ
<laughs> ยังอะค่ะให้เพื่อนทำอะค่ะเพื่อนตัดเป็นรายกิโล
อ๋อ อ๋อ
คือตอนนี้ก็คืออย่างที่หนูใช้เนี่ยคือต้นทุนเนี่ยคือลดไปละแล้วหนูลดปุ๋ยทางดินไปด้วยหรือเปล่าคะตอนนี้
ลดค่ะลด ลดค่ะปุ๋ยทางดินก็ลดเยอะ
ลด ลดลงเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของความประทับใจเนี่ยจะส่งเป็นรูปภาพใช่ไหมที่
ค่ะ
อ่า
บอกกันตลอดเวลาก็คือจะมีความประทับใจ
ไม่คือเสเสนอมาก <laughs> คือแบบพี่จิ๊บมันสวยมากเลยนะอะไรเงี้ยก็บอกเออเออเดี๋ยว
ตลอดระยะเลย ละ อ่า คือ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยจริงๆยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำที่การใช้ของน้องติ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แต่ว่ามันเห็นผลที่น้องติ่งคิดว่ามันชัดเจนใช่ไหมคะว่าเกิดจากคู่หูแน่นอน
ค่ะ ใช่เพราะไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นเลย
ไม่ใช่ยาตัวอื่นเลย
ตั้งแต่มิถุนามาใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
แต่นี้ตอนแรกจริงๆแล้วมั่นใจป่ะคะหรือกล้าไหมเนี่ยเวลาเขาแนะนำเนี่ยจริงๆแล้วกล้าไหมคะหรือว่าตัดสินใจเลย
ก็ ก็เห็นเพื่อนอ่ะเขาบอกว่าลูกน้าแอ๋วอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยลองใช้ดูใช้ดีจริงเราก็เออไปดูของเขาเออเอาลองลองก็ลอง
อืม
ก็เลยสั่งเลยค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาทุเรียนได้ยังไงแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยตัดสินใจเลย
โปรแรก ใช่ค่ะ ตัดสินใจแล้วก็เริ่มใช้เลย
อ่า
พอใช้ใบแรกมันก็เริ่มดีแล้วก็เลยแนะนำพี่เขาเขาก็เอาไปเหมือนกันเขาบอกเขาก็ใช้ดี
นานไหมนานไหมจากหลังหลังจากใช้แล้วเห็นความแตกต่างเนี่ยครับ
ประมาณเดือนเดียวเองค่ะไม่นานนะไม่นานเพราะว่า
เดือนเดียวอืมอืม
อืม
ใบมันก็เริ่มพอมันรัดใบอ่อนมาแบบเนี้ยเราก็
อืม
อ๋อ
เราฉีดไปปุ๊บมันก็จะเห็นถึงความแตกต่างพอดีอะค่ะ
ครับ
คือลองมาทุกอย่างแล้วจนกระทั่งเราก็ไม่รู้แล้วว่าวันนี้มันมีแค่มีทางเลือกสองทาง
ลองทุกอย่าง ใช่
คือไม่ใช้หรือจะใช้เท่านั้นเองถ้าใช้ก็มีโอกาสก็รอดเนาะแต่ไม่ใช้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะไปก็ได้เนาะ
แล้วมันดีอย่างคือมันผสมง่ายไงแค่เนี้ยเองอะจาก
อืม
อืม
ที่เราเคยผสมยาทิ้งเยอะๆทำเองค่ะทำสองคนกับแฟนค่ะ
อันนี้คือน้องติ่งทำเองหมดเลยปะคะสวนดูแลเองหมดเลยคือดูแลใกล้ชิดเลย
ใช่ค่ะทำเองนั่นเองหมด
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะอ่าให้ค่ะนุชนาถ
ก็ก็คืออย่างเราเป็นผู้
ค่ะ
แนะนำตัวชุดคู่หูเนี่ยนะคะ ต่อให้เราไปสวนสวนไหนมันมันความรู้สึกมันต่างกันนะคะถ้าลองก็คือเหมือนเราเดินเข้าไปสวนที่ไม่สวยต้นแบบเหงาหงอยสร้อย
อืม อืม อืม
คือเราก็ไม่สบายใจใช่ไหมแต่พอเราเดินเข้ามาในสวนที่มีคุณภาพใบเบยอะไรดีดูดีไปหมดเนี่ยเราก็รู้สึกสุขใจแล้วมันสุขใจยิ่งกว่าก็คือผู้ที่ใช้เขามีความสุขเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเห็นผลกับชุดคู่หูนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มเอิบใจไปด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าผู้ที่ยังไม่เคยใช้ชุดคู่หูนะคะถ้าอยากจะใช้ก็ลองใช้ดูค่ะไม่ผิดหวังไม่มีผลเสียแน่นอนแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีใช้ให้ถูก
อืม อืม ผลผลิตที่ได้อืม อืม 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 อืม
จังหวะแล้วก็จริงๆชุดคู่หูก็คือสามารถใช้ตั้งแต่ทำใบจนเก็บผลผลิตได้เลย
อืม อืม
นะคะเพียงแต่เราต้องเข้าใจวิกฤตของต้นไม้ว่า ในแต่ละช่วงเราควรจะใช้แบบไหน เพราะในชุดคู่หูเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพียงแต่ให้รู้จักวิธีการใช้แค่นั้นเองค่ะ
นั้นในในส่วนของน้องติ่งเนี่ยน้องติ่งบอกว่ามันลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการลดต้นทุนน้องติ่งคิดว่าการลดต้นทุนเนี่ยมันสำคัญต่อการทำสวนทุเรียนไหมคะหรือต่อการเกษตรไหม
สำ สำคัญค่ะสำคัญมัน save รายได้รายจ่ายของเราได้เยอะมากเลยค่ะ จากที่เมื่อก่อนจะรายรายจ่ายค่ายาเนี่ยจะอยู่ประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็หนูคิดว่าอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะค่ะ
อ่าก็ลดไปประมาณครึ่งหนึ่ง
หาย หายไปครึ่ง
สุดยอด
หาย
หนึ่ง
เลยอ่ะ
ไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่หนูลองคำนวณคิดค่ายาดู
อ่า การที่ต้นทุนเราลดก็คือกำไรเราเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เราก็มีแรงทำเพิ่มหน่อย
อ่าได้ได้ขึ้นมาเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ของเราก็เป็นชีวภาพด้วยเนาะในส่วนของการใช้ชีวภาพมันก็ดีต่อร่างกายและสุขภาพเราอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะงั้นให้น้องติ่งฝาก
อืม
ถึงผู้ชม ทางบ้านด้วยว่าถ้ายังไม่กล้าใช้หรือมีปัญหาหรือยังไงเนี่ยควรจะจะคิดแบบไหนหรือจะให้เขาทำยังไงดีชวนให้เขาใช้เลยคู่หูอะค่ะ
คือหนูอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะมันมันใช้ดีจริงๆแล้วจะเห็นถึงความแตกต่างของเขาภายในเดือนหรือสองเดือนเนี่ยจะเห็นเลยค่ะแล้วก็ลดต้นทุนจริงๆถ้าเขาลองเปิดใจดูกันค่ะ
ค่ะต้นไม้ไม่โกหก
ไม่โกหก
นะต้นไม้ไม่โกหกก็คือถ้าเขารู้สึกว่าเขา สมบูรณ์เขาก็จะแสดงออกมาว่าเขาได้เขามีความสมบูรณ์นะเขามีความสุขนะใช่ไหมคะถ้าเกิดเขาป่วยเขาก็จะบอกแสดงออกมาเนาะว่าเขาป่วยค่ะวันนี้ในส่วนนี้ก็จะบอกกับเราว่าคือวันนี้ที่เราเดินเข้ามาเราสัมผัสได้ถึงความสดชื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
มันสบายตา
ความสวยงามมากเลยอ่ะจริงๆค่ะ
เออใช่ใช่ค่ะใช่
มันสบายตา
มันมองไปแล้วมันแบบดูแล้วอิ่มใจเนาะ
ค่ะ